โอ้ครับ ปิ้งไก่เซโนครับพี่น้องครับบรรยากาศผู้คนครับมาต่อคิวซื้อไก่ย่างเซโนครับวันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับ เดินทางมาฮอด เมืองอุทุมพรครับบ้านเซโนครับเนาะมาเบิ่ง มาซิมไก่ย่างเมืองเซโนครับถือว่าเป็นไก่ที่มีชื่อเสียงเนาะ ปิ้งไก่นี่แซ่บบ่ ดังบ่ ดังเนาะ
ดังสุด
ไอ้ปิ้งไก่เซโนนะ
เซโน เป็นไก่เซโนแซ่บสุด
คาราบาวก็มากินได้เนาะเบิ่งใน Facebook เรานะ โอ้
กินข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เลือกกันได้ว่าเลือกเป็นไงนี่เลือกกันแน่เลือกเป็นไงนี่ ไอ้ผู้ เลือกกันแน่ เลือกกันแน่เลือกเป็นไงนี่
ไอ้จะเอาไปกินไหนกินทางวะเอาตัวด้วยป่ะ
กิน ตีภาคเซี่ยวภาคแค่ เอาสองตัวเลือกกันแน่ตัวได้ฮะ
นี่ตัว40 45 50ราคามันคือกันนะ 55
โอ้เอาตัวเดียวซะเอาตัว50,000ฮะ
50อะไรที่ตัว55เอาปิ้งซุกเลยป่ะ
เอาสุกเลย
ปิ้งเอาซุกเลยแล้วก็ไปอุ้มอีกหน่อยนึงนะ ตัวไหน50ตัวนี้อ่ะ
เอาปิ้งหนึ่งปิ้งหนึ่ง โอ้ไก่ย่างเซโนครับพี่น้องครับแนวแซ่บเลยนี่ ถือว่า
ซับบ่หรือบ่ซับ
บ่ซับบ่ซับเอาเป็นไม้เลย
บ่ซับก็ได้จะเลยไปอุ่นอีกเนาะ
เออ
อุ่นร้อนๆไปซับ
ไก่ย่างเซโนเนาะ ไก่ย่างเซโนไก่แซ่บเลยนี่ปิ้งไก่แซ่บ
แย่งหัวอะไรพอถนัดในนะ
แนวแซ่บเบิ่งบรรยากาศ
พอแล้วแย่งกันนะ ถนัดแย่งในรถกันนะ
โอ้บรรยากาศผู้คนมาต่อซื้อไก่ย่างครับพี่น้องครับ
เอาตัวเขาแย่งเลยนะ
โอ้ออนทัวร์ครับมาเที่ยวเมืองเซโนมาเบิ่งบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าขายปิ้งไก่ไก่ย่างนะไก่ย่างเมืองเซโนถือว่าไก่ย่างที่มีความโด่งดังความแซ่บเลยครับพี่น้องครับนี่ไข่ปิ้งก็มีครับนี่ไข่ปิ้งไม้ละ10,000 กีบ เดี๋ยวค่อยย่างมาเอาเด้อ เดี๋ยวค่อยย่างมาเอาเด้อ โอ้ครับปิ้งตับครับปิ้งตับก็มีนี่ ไก่ย่างเซโน มาจากบ้านนี่แม่นี่
ฮะ
ไม้เท่าไรนี่
ไม่ละ10,000 กีบ
10,000 กีบเนาะ ไก่ย่างเซโนไก่ลาดเดี๋ยวนี้เนาะ ไม่ไก่ลาดป่ะ
ไก่ลาด
โอ้ไก่ลาด
นี่ได้บ่หมักกว่านี้
มายังครับปลายังฮะ
ปลาบู
ปลาบูโอ้ปิ้งปลาบูไหม
นี่ทอด
เอาป่ะพ่อเอาป่ะ
งามแซ่บ
ปิ้งปลาบู
เอามาอีกปิ้งปลานางมาปลาเสื้อมา
ไก่ย่างเซโน สลับเซโนกันเนาะก็อยู่เส้นทางระหว่างสะหวันนะเขตไปหาท่าแขกคำม่วนครับพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้องเซโนครับปิ้งไก่ปิ้งปลา ปิ้งปลานาง เป็นปลานางบ่นี่ ปลายังไงนี่
หนัง
ปลานางเนาะ โอ้ปลานางปลารสปลาลาดก็มีนี่ หอมขนาด ไก่ย่างเซโน โอ้ครับมักตาลก็มีข้างหน้าผม แม่ค้าขายมักตาลหมดนะ เฮ้ยเอาเลยก็ได้เฮ้ย ค่อยเอาเลยก็ได้ โอ้ครับวันนี้ซื้อไก่ย่างเซโนมากินครับ ไม้หนึ่งนะ50,000 กีบประมาณ200ประมาณนี้180ประมาณนี้ โอ้ครับได้แล้วแนวเซฟนี่ไก่ย่างเซโน อันนี้ส้มย่างอันนี้ หมูเนาะ ไก่ย่างเซโนครับพี่น้องครับ ไก่ย่างเซโน มาย่างน้ำอ้อย น้ำตาลเนาะ โอ้ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง ไข่ปิ้ง หมากตาลก็มีโอ้หมากตาล
น้ำตาลสดก็มีเด้อจ้ะ
ยัง
เด้อ
ก็ยังหวานอยู่ <laughs> ได้เอาปิ้งไก่เลยเอาปิ้งไก่ละ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทั้งรถทัวร์โดยสารพี่น้องเลย จาก สะหวันนะเขตไปยังเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสป.ลาวโอ้แซ่บป่ะ แกงง่วงป่ะแกงง่วงเนาะ มะม่วงแกงง่วงเอาเลยเอาเลย โอ้
ก็เลย
โอ้ หูได้วาง ตัวสงัวป่ะ ตัวกันนี่ตัวกันนี่ บรรยากาศทางรถโดยสารครับพี่น้องครับ นี่รถโดยสารสองชั้นคนนะ ครับ จากนี้ไปกับสิเดินทางไปยังเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสป.ลาวได้บ่ ครับ รถโดยสารระหว่างเมือง รถโดยสารระหว่างสะหวันนะเขตไปยังเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสป.ลาวพี่น้องครับ
เอาบปิ้งใส่ปลาแดก
ไปแล้วไปแล้ว เอาไปทางมันเลย บรรยากาศครับ ผู้โดยสารด้านหลังกำลังกินข้าวเที่ยง เดี๋ยว เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เอาไปอีกมาหลังเอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> บรรยากาศครับ บรรยากาศบนรถโดยสารครับพี่น้องครับ <laughs> ม่วนม่วนม่วนบรรยากาศพาเที่ยวนะ แนวกินเต็มครับเต็มรถ เยี่ยมอดไม่ยาก
ฟังพี่แบ่งปันกันกิน